โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันอีกครั้งในช่อง P4 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปไรเดอร์นะครับผม ส่วนแนวทางในการทำคลิปตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ คือเราจะมาเริ่มจากราวสิบเอ็ดกันเลยนะครับผม ถ้าเป็นในโหมดคลาสสิกนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไม่ต้องเบื่อในการดูสิบราวแรกเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการใช้เทคนิค การถอดตัวอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้เป็นจะได้ไม่น่าเบื่อกันนะครับ แล้วก็คลิปจะได้ไม่ยืดยาวจนเกินไปนะครับผม แล้วก็ในคลิปนี้จะมีการ แนะนำเทคนิคการเก็บเงินในช่วงท้ายนะครับสำหรับตอนเวลสิบ ถึงแม้จะเวลสิบไปแล้วเราก็สามารถเก็บเงินได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเรายังชนะอยู่เราก็สามารถเก็บตังค์ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับผมว่าทำไมถึงควรเก็บตังค์โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนี้เลย โอเคนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ไป ไรเดอร์นะครับผมส่วนไอเทมสองชิ้นที่ได้มาตอนนี้จะเป็นกระทาชมพูนะครับบวก skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็บวกพลังได้สามสิบนะครับ และของส่วนของอีกชิ้นนึงเป็นหน้ากากหมานะครับผมบวกเลือด หนึ่งพัน แล้วก็สร้างโล่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี นะครับผมแล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในแปดวินะครับ ส่วนเพื่อนของผมจะไป อันนี้ขึ้นเป็น Warrior จริงครับ Warrior Undead มีโหยังไม่มี combo เลยนะครับ มีม้า มีม้า มีเอล มีไซบอร์ก มีหก summon มีครบแล้ว โอเคนะครับ นี่คือตัวที่เปิดนะครับผม โอเคเรามาชมกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ยังสู้ไม่ได้นะเนื่องจากตัวผมก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับผม แล้วก็คนไปมาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ ขอกินน้ำสักครู่ โอเคครับผมมาแล้ว โอเคตอนนี้ผมก็ ขึ้นเวลนะครับแล้วรอบนี้ม้ามาใช้ได้เลยนะครับม้ามาหลายตัวเลย ตอนนี้ผมก็ขาดม้าแค่ตัวเดียวนะครับไม่ว่าเป็นม้าม่วงหรือม้าเอลก็ได้นะครับถ้ามาตอนนี้เราก็จะครบหกม้ากันเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็ ตัดสินใจเปลี่ยน กระทาชมพูนะครับไปให้ Void Destruct Detection นะครับผมลืมชื่อ แล้วก็ตัดสินใจใส่ หัวหมาให้ดากูนะครับ เพื่อที่จะทำ damage นะครับผม ให้เร็วที่สุดนะ โอเค Void Destruction กด skill ไปจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับกวาด summon ไปแต่ก็ยังไม่ตายดีนะครับเพราะว่า ดีด็อกเตอร์เขาสามดาวนะครับก็ปักเสาคิวเด้งขึ้นมานะครับ โอ้หมาผมเห่า โอเคขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะมีเสียงรบกวนเป็นหมาเห่าเลยนะ โอเคครับตอนนี้ก็ มาถึงราวที่สิบสามนะครับ มาโอของเราก็ยังไม่มาเลยนะ โอเคเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นม้าปะทะม้านะครับตัวแทบจะคล้ายๆกันเลยนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเปลี่ยนเฟมินออกไปแล้วก็ใส่เป็นฟอนโลตัสไปแทนนะครับเพื่อเร่งมานาจาก buff ของมนุษย์นั่นเองนะครับ เนื่องจาก buff มนุษย์ได้ buff มาตั้งแต่ตอนเอ่อช่วงกลางซีซั่นสิบสองหรือเปล่านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทำให้การใส่แค่สอง buff มนุษย์ก็ถือว่าเห็นผลเป็นอย่างมากเลยนะครับ ได้แปดมานาทุกๆสองวินาทีนะครับช่วยให้ ฮีโร่ที่ ต้องการใช้ skill นะครับแต่ว่า mana เด้งค่อนข้างช้าอย่าง Void Destruction หรือว่าจะเป็นมังกรที่ต้องการแปลงร่างหรือว่า จริงๆม้านี่ควรจะใช้มนุษย์มากๆเลยนะครับถ้าม้าไม่ใส่มนุษย์นี่เล่นยากมากเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะกับเกมที่ไม่มี mana อย่างเกมนี้แล้ว มนุษย์เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ ยังไม่ได้หกม้านะครับผม ต้องรอนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่ารอบนี้ก็เจอเป็นเอลด้วยครับผม แต่รู้สึกว่าจะยังไม่เต็มหกเอลหรือเปล่าน่าจะยังไม่เต็มครับผม ฉะนั้นผมก็น่าจะเก็บชัยชนะในราวนี้ไปอย่างไม่ยากนะครับ เรียบร้อยครับผม Projection นี่ทำ damage แรงมากเลยนะครับ เพราะว่ามีกระถาม่วงด้วยนะครับเอ้ยกระถาชมพูด้วยนะครับ ทำให้ skill แรงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ทำ damage เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลยนะ โดนไปกลับนะโดนสองรอบนะครับแรงมากนะ ตอนนี้ม้าก็ยังไม่มาเลยนะครับทั้งม้าม่วงทั้งม้าเอลนะครับตอนนี้ผมก็ยังห้าม้าอยู่ เป็นลาคีแต่เรามาดูกันดีกว่านะครับว่ารอบนี้จะได้อะไรมานะครับ ตอนนี้ถ้าผมได้ เกาะม้าหรือว่าเป็นมานาก็จะทำให้เราได้เล่นง่ายขึ้นมากเลยนะครับเพราะว่าม้าของเราไม่มาสักทีเลยนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นเกาะม้าด้วยนะครับผมทำให้ตอนนี้เราเล่นค่อนข้าง ง่ายขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องหาม้าอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เป็น หกม้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการใส่ไปให้ Void Destruction นะครับผม สถานะของม้าเนี่ยควรใส่ให้ตัวที่มีดาวนะครับเพราะว่าเนื่องจากม้าจะได้รับ damage เพิ่มนะครับตาม เลือดของตัวเองนั่นเองนะครับยิ่งเลือดเยอะนะครับก็จะยิ่งได้ damage เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็โลยับยับเลยนะครับหลังจากที่ตอนแรกหมายไม่ยอมมาสักทีนะครับตอนนี้หมายก็มาสองตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วน item ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็เป็นคุมม้านั่นเองนะครับตอนนี้ก็ดีเลยครับผมทำให้เราไม่จำเป็นต้อง ขึ้นเก้านะครับในการใส่สามเมตรนะครับตอนนี้เพียงแค่เราอยู่แปดเราก็ได้สามเมตรหกม้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะเราได้คุมม้าไปแล้วนั่นเอง โอเคเราไปดูกันในราวถัดไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมราวนี้ผมก็ได้ม้ามาแนวหน้าผมก็เป็นสองดาวทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้ก็ยืนกันถึกๆไปเลยนะครับ ให้ Void Destruction ทำ damage นะครับแต่ดูเหมือนว่าเกมที่แล้ว Void Destruction ทำ damage แค่ หนึ่งพันสามร้อย เท่านั้นเองนะครับ damage ทั้งหมดแทบจะมาจาก ดากูเลยนะครับ เนื่องจากดากูมันเป็นตัวละครที่ตีหมู่นะครับมันไม่จำเป็นต้องแปลงร่างแล้วถึงจะตีหมู่นะครับมันตีหมู่ตั้งแต่ยังอยู่ในร่างตีใกล้เลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับผม มันจะมีสถานะวิบวิบขึ้นที่ตัวละครฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับเห็นไหมครับ ทำ damage ไปเยอะมากเลยนะครับ โอ้ตอนนี้โดนนาทีเดียวเบอร์นะครับแต่เกมนี้ก็น่าจะชนะไปนะครับเกมที่ปัญหาอะไรนะ โอเคเราไปดูกันต่อที่ราวถัดไปเลย จะโลตัวไปซื้อของ ซื้ออะไรขายไปนะครับผม โอเค ก็ยังไม่มีอะไรนะครับมีการสลับที่เล็กน้อยนะครับผม โอ้โหตอนนี้บอยทำ skill สวยมากนะครับ แต่ summon นี่เริ่มเหิมเกิมแล้วนะครับผมโหดแล้วครับ ตอนนี้เราก็ต้องรีบหา Lightbringer แล้วนะครับเพราะว่ามี summon นะครับต้องใช้ Lightbringer ในการเคลียร์ลูก summon นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ Lightbringer ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถึงสองตัวนั่นเอง แล้วก็ขายตัวที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไปก่อนนะครับผม แล้วก็ทำการซื้อ Lightbringer มาเลย โอเคตอนนี้เราก็มีม้า demon ในทางค่ายหนึ่งตัวนะครับแต่ยังไม่สามารถซื้อได้ตอนนี้เพราะผมไม่สามารถขายตัวอะไรได้เลยนั่นเอง โอเคตอนนี้ก็เป็นม้าปะทะม้านะครับผม เป็นสองวอยสอง human เหมือนกันหมดเลยนะครับยกเว้นการใช้ตัวนะครับพร้อมเหมือนกันหมดเลยนะครับผม แต่ damage ย่อมดีกว่าโล่อยู่แล้วใช่ไหมครับ <laughs> ก็เลยเป็นผมนะครับที่ได้รับชัยชนะไปในราวนี้นะครับผม แต่ก็เกือบเหมือนกันนะครับเลือดเหลือแค่นิดเดียวนะครับทั้งหมดเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่โลเลยนะ <laughs> โอเคเรามาดูราวคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าในราวนี้ผมจะได้ของอะไรมาใช้นะครับ เกมนี้ถ้าหลายคนสังเกตว่าเอ๊ะทำไมม้าเราไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะว่ามันมีอีกคนหนึ่งไปมานะครับก็คือคนที่เราเจอในตาที่แล้วมาแล้วก็ยัง จริงๆถามว่าขึ้นดีไหมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับดูอย่างมาเอลนะครับตอนนี้ยังไม่สองดาวเลยนะครับแล้วก็ หมามังหมามังกรก็เอ้ยหมามังกรก็ยังไม่มาเลยนะครับมาแค่สองดาวแล้วก็หายไปเลยนะครับ โอเคเรามาดูเลยดีกว่านะครับผมว่าในราวนี้จะได้ของอะไรนะครับ อ่าผมก็ลืมแนะนำไปเลยนะครับผมวันนี้ผมก็มากับซูเปอร์ฟิลิปนะครับผมเป็นเพื่อนในคิวผมนั่นเองนะครับ โอเคครับผมจังหวะนี้เราก็ได้ตัวมาพร้อมๆกันในทีเดียวเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ม้า demon สามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำให้เราได้ใส่มังกรนะครับผมเราก็จะได้ buff เพิ่มเติมขึ้นมาถึงสอง buff เลยนั่นเองนะครับก็คือ เป็นสาม Sorcerer นะครับก็จะทำให้ Destruction เรา skill แรงขึ้นไปอีกนะครับ เนื่องจากมัน คำนวณ เวทมนต์ที่เพิ่มขึ้นไปแล้วก็บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ก็จะแรงขึ้นอีกแล้วก็ได้เอลในการหลบหลีก เพิ่มเติมขึ้นมาอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเอ่อโยกหัวหมานะครับผมไปให้ที่ หมา demon นะครับแต่พอผมมาสังเกตที่ damage นะครับรู้สึกว่า ดากูนแทบจะทำ damage อยู่คนเดียวเลยนะครับตอนแรกผมอยากแบ่งไปให้เพื่อที่จะลองดูนะครับว่า หมา demon นี่สามารถช่วยทำ damage เพิ่มเติมได้มากขนาดไหนนะครับ แต่แล้วก็รู้สึกว่ามันทำ damage ไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับน้อยมากเลยนะครับ สามดาวกับ damage แค่ห้าพันนะครับลองเทียบดูเนี่ยครับตัวนี้แค่สองดาวเลยนะครับไม่ใส่ของเลย damage สี่พันแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจ โยกของกลับมานะครับแต่เหมือนตอนนี้จะยังไม่ได้โยกนะ จริงๆนี่ควรจะย้ายของกลับมาให้ดากูแล้วนะครับเหมือนจะลองอีกครั้งหนึ่งว่ามันโอเคไหมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วใส่ให้สามดาวมันก็คุ้มค่าเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันได้เกาะเพิ่มเติมขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ครับนั่นแปลว่ายิ่งใส่ให้ตัวดาวเยอะยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งได้เกาะเยอะนั่นเองนะครับ แต่ damage มันทำได้น้อยมากเลยนะครับผมรู้สึกว่าเพิ่ม damage ให้ตัวให้มา demon ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ ถ้าเอามาใส่ให้ดากูนี่น่าจะคุ้มค่ากว่ามากนะครับเดี๋ยว แต่ผมก็ยังไม่เอามาให้ใส่นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่า ว่าผมจะเอากลับมาให้ ม้ามังกรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมน่าจะอยากยังอยากได้แบบเหมือนตัวแท้งอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้วอยม่วงเรายังแค่ดาวเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ยังไม่มีตัวอื่นที่เข้ามาช่วยแท้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับผม โอเคถูกละ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เอา หน้ากากหมากลับมาให้ที่มังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเร่ง damage แปดวิแรกให้ไวที่สุดนะครับผม เพื่อที่จะรีบปิดตัวแนวหน้าให้ได้เร็วมากๆนะครับ ยิ่งเราปิดตัวแนวหน้าได้เร็วเท่าไหร่นะครับ เราก็ยิ่ง เข้าไปหาแนวหลังได้ไวขึ้นเท่านั้นนะครับ ผมไม่พูดอะไรมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ได้ Void Destruction มาถึงหกตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าในเกมนี้เราจะได้ Void Destruction สามดาวนะครับ เพราะตอนนี้เราก็ได้มาสามดาวไปด้วยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ากว่าจะจบเกมนี้เราจะได้สามดาวทั้งหมดกี่ตัวนะครับ โอเค มารอดูกันเลยดีกว่าครับว่าในราวที่ห้าเราจะได้ของอะไรกันนะครับ ไอเทมที่ผมต้องการน่าจะเป็น critical หรือดูดเลือดสำหรับดากูลหรือ mana นะครับผม โอเคครับผมก็ drop มาเป็น mana crystal นะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจริงๆตอนนี้ damage หลักเราก็ยังมาจากดากูลอยู่นั่นเอง แต่สำหรับเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ในการเคลียร์ summon ได้นั่นเองนะครับ สำหรับบางคนอาจจะเลือกเอา mana และก็ทาไปใส่ให้ที่ Lightbringer นะครับ แต่ที่ผมเลือกเอาทั้ง mana และก็ทามาใส่ให้ที่ Void Destruction เนื่องจากที่ว่า เวลา Void ได้ใช้ skill นะครับ จะสามารถตัด mana ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมนี่ไม่ได้ตัด mana ผมพูดผิดนะครับขอโทษทีทำให้มาฝ่ายตรงข้ามต้องใช้ mana เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการใช้ skill อย่างถ้าสมมุติว่าปกติใช้ skill ต้องใช้ mana หนึ่งร้อย ก็ต้องใช้ mana หนึ่งร้อยสี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ ถึงจะใช้ skill ได้ ประมาณว่าไปเพิ่ม max mana ของเขาอะครับ ให้เขาใช้ skill ได้ช้าลงนั่นเอง โอเคครับผม ตอนนี้ อาจจะดูเหมือนว่า Void Destruction ทำ damage เยอะมากๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็น damage สองตัวรวมกันนะครับ นี่คือถ้ามีตัวเดียวนี่ต่อให้มี mana ก็ทำ damage ไม่เท่าดากูนะครับ ดากูนี่จำเป็นมากเลยนะครับใน comp Rider เนี่ย ขาดไปนี่ damage ไม่พอแน่ๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลือผู้เล่นทั้งหมด ห้าคนนะครับแต่เพื่อนเราแตกไปแล้วนะครับเป็นคนที่หกนะ ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งไรเดอร์นะครับหนึ่งเอลนะครับผมหนึ่ง summon แล้วก็ คนนี้น่าจะเป็น mix combo หรือเปล่าครับ mix combo นี่โหดนะครับผมถ้าสมมุติว่าเล่นตัวมีดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ เป็นสี่ Protector นะครับสามเอลสาม Druid สอง Void สองมนุษย์สอง Punisher สอง Summon สอง Volunteer ครับนี่ผมพามาดูกันนะครับอ้าวอันนี้ก็เจอผมเจอผมเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับ เจอไม้อีกคนหนึ่งนะครับ เราพามาดูเขากันดีกว่า เขาตบหมาได้ไหมนะครับ นี่เป็นไงครับเขาก็ตบม้าที่เราตบได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าคอมโบรวมมิตรเล่นไม่ได้นะครับถ้ามีดาวก็ตบอยู่นะครับผมเอาอยู่นะ เราเมื่อกี้ผมเป็นยังไงบ้างเราไม่ได้ดูกันเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยเอ็งเวลสิบแล้ว P4 ทำไมเอ็งไม่ใช้เงิน เอ็งควรจะใช้เงินได้แล้ว แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมยังไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะครับแล้วผมก็ยังชนะอยู่ด้วยแล้วคนที่เล่นม้ากับผมก็เลือดเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ถ้ารอคนที่เล่นม้าตายก่อนหรือรอคนที่ใช้ตัวเดียวกับตัวเราตายก่อนนะครับ เราก็จะเพิ่มโอกาสในการ ได้ตัวพวกนั้นมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าฮีโร่แต่ละตัวมันมีจำกัดอยู่นะครับว่า มีกี่ตัวกี่ตัวนะครับอย่างห้าบาทก็จะมีเก้าตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เก้าตัวสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ หนึ่งบาทก็จะมีสามสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับยิ่งตัวแพงก็จะยิ่งมีน้อยนะครับผม ดูครับโดนสายมิกตบไปแล้วนะครับ สลับมา ตอนนี้มาก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลือเอลนะครับ แล้วก็เหลือมิกคอมโบนะครับผม ถือว่าโหดมากเลยนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นคนเล่นมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วมันก็เป็น คอมที่ค่อนข้างโหดพอสมควรเลยนะครับ โอเคเรามาดูกันต่อดีกว่านะครับว่าเรานี้ผม เจอกับใครเอ่ยโอเครอบนี้ผมเจอกับเอลนะครับ ไม่มีปัญหาแล้วนะครับผมคิดว่าเพราะว่าเอลโดนเมจไปก็ล่วงนะครับ โอเคครับผมเราไปดูกันดีกว่าว่าคนนี้จะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยนะครับแม้แต่หกเอล combo มาตรฐานนะครับหกเอล สาม summon เอ้ยสาม assassin ที่ผมชอบเล่นประจำนะครับก็ยังสู้ mix combo ไม่ได้เลยนะครับ โอเคเรามารอลุ้นของในราวสามสิบกันเลยดีกว่า ได้เป็น Undying Crown นะครับผมวงกุฎวิวเลือดนั่นเอง โอเค หลังจากตอนนี้ทุกคนตายหมดแล้วนะครับผมก็น่าจะโลตัวยับยับแล้วนะครับ ได้ตัวอะไรกันบ้าง Void Destruction ขาดเพียงแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้นแล้วนะครับในตอนนี้ที่จะเป็นสามดาวผมว่าโลรัวๆเลยนะครับหาแล้วนะครับตอนนี้ แต่ไม่มาเลยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ได้ Void Destruction สามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังอยากได้ม้าม่วงอยู่นะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรเลือดแล้วก็ยังเหลือนะครับ แต่ผมจะให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ หลังจาก Void Destruction เป็นสามดาวแล้วนะครับมัน โอ พี มากนะครับทุกคนดู นี่ฝ่ายตรงข้ามนี่ไม่ใช่ตัวบางๆนะครับสามดาวทั้งนั้นนะครับ โดนกวาดสองสามชุดนะครับตายทั้งทีม เหลือแต่ตัวแบบที่มันเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมันถึกมากหน่อยนะครับก็ลุมตีกันไปนะครับ ก็เป็นชัยชนะของเราในราวนี้นะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็ทำการโลโลโลนะครับ ขายไอ้นี่มังกรทิ้งไปนะครับตอนนี้อยากได้ม้าม่วงมากเลยนะครับ พอม้าม่วงยังเพียงแค่ดาวเดียวเท่านั้นนะครับในตอนนี้ ใส่ภาพเลือดเหลือสิบห้านะครับผม เขามีเซราฟนะครับแต่เซราฟยังไม่ขึ้นนะ ผมจะจบเขาได้ในเกมนี้เลยหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ โลไปเจอม้าม่วงนะครับก็เลยตัดสินใจขายม้า undead ทิ้งไปเลยนะครับเพื่อให้ได้ม้าม่วงมานะครับโอเค แล้วก็อยู่ในราวที่สามสิบสองกันแล้วนะครับราวนี้จะเป็นราวสุดท้ายหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูเลยนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมคิดว่าเพราะว่าเนื่องจากเขาก็ยังไม่ได้เซราฟเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ถ้าจบราวนี้ไปเขาถึงจะใส่เซราฟได้นะครับแต่ผม จบเกมได้ก่อนนะครับก็เลยเป็นชัยชนะของผมไปนะครับ ส่วน เทคนิคที่ผม บอกในในต้นคลิปก็คือการ รอให้คนที่เล่นสายเดียวกับเราตายก่อนนะครับ แล้วค่อยโลก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มโอกาสในการได้ตัวที่เราต้องการมากขึ้นนะครับผม ส่วน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการที่ผมเปลี่ยน รูปแบบในการทำคลิปมาเริ่มตั้งแต่ราวสิบเอ็ดเลย หรือว่าเพื่อนๆยังอยากดู การเก็บตัวช่วงต้นเกมอยู่ยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม สวัสดีครับ